ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาคืบหน้ากันหน่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เตือนภัยร้านค้าต่างๆนะว่าอาจจะโดนกรณีแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือมีมิจฉาชีพปลอมตัวมาเป็นตำรวจค่ะคุณผู้ชมมาตบทรัพย์ร้านค้าต่างๆนะคะอันนี้เรานำเสนอไปสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้เป็นความคืบหน้าเพราะว่าจับตัวได้แล้วทั้งหกคนเลยนะคะทั้งผู้ชายห้าคนแล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่มีการปิดบังใบหน้าแล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจชุดลาดตระเวนเข้าไปขอตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายภายในร้านนะคะที่บอกไปเหตุการณ์นี้อ่ะภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปสัปดาห์ที่แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยร่มเกล้าหนึ่งถนนร่มเกล้าที่เขตมีนบุรีกรุงเทพนี่แหละที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาในร้านทำเป็นเดินหาของผิดกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้ผู้เสียหายก็คือเจ้าของร้านอ่ะ
ค่ะ
ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยเหมือนไปนั่งแล้วก็บอกว่าคุณเนี่ยมีของผิดกฎหมายอยู่ในร้านทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นไฟฉายแต่บอกไม่ใช่เนี่ยผิดกฎหมายนะต้องเสียค่าปรับแบบนู้นแบบนี้อธิบายยังไงก็ไม่ฟังขู่จะเรียกเก็บค่าปรับถึง
ค่ะ
สามหมื่นบาท
อืม
จนผู้เสียหายเนี่ยต่อรองว่าเหลือแค่ หนึ่งหมื่น บาทได้ไหมไม่มีจริงๆนะคะแล้วก็ต้องจำยอมไปกดเงินจากตู้
ค่ะ
เอ ทีเอ็ม
อืม
มาให้โจรโอ้โหเข้ามาขูดรีดกันถึงในร้านแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดเลยอย่างที่บอกหกคนจับได้ครบเลยนะคะที่บ้านเช่าย่านสุขุมวิทเป็นคนไทยห้าคนแล้วก็มีชาวต่างชาติหนึ่งคนด้วยทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพค่ะว่าต้นเรื่องเนี่ยคือมาเริ่มมาจากนายโกแวน เขาเป็นอดีตพนักงานร้านนี้เนี่ยแหละ
ค่ะ
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าร้านนี้มีอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเคยทำงานอยู่ที่นี่แต่ปรากฏทำไมใช้คำว่าอดีตเพราะว่าโดนไล่ออก
อืม อ๋อ มีความแค้นแน่ ๆ
ใช่ก็เลยไม่พอใจค่ะที่โดนไล่ออกเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยติดสุราแถมยังขโมยของไปแล้วหลายครั้งอุ้ยแบบนี้เจ้าของร้านใครจะอยากให้ทำงานอยู่
ค่ะ อืม จริง
ใช่ไหมของในร้านก็หายไปเขาก็เลยแค้นที่โดนไล่ออกจากงานค่ะติดต่อกับนายจอร์จนะคะที่เป็นลูกมือของตำรวจสน.แห่งหนึ่งเซตทีมขึ้นมาหน่อยจะไปแก้แค้นร้านที่เคยทำงานด้วย
โอ้โฮ นี่ทำจริงจังมากเลยนะคะเนี่ยแล้วที่เข้าไปในร้านน่ะ
ตั้งใจเลยค่ะ
คือตั้ง หก คนน่ะผู้ชาย
ใช่
ห้า ผู้หญิง หนึ่ง อะ
อืมก็เซตทีมกันขึ้นมาเลยว่า
อืม
เดี๋ยวจะวางแผนแบบนี้เข้าไปในร้านนี้ไปรีดไถ่ทรัพย์แบบนี้แบบนี้นะคะหลังจากเกิดเหตุได้เงินไปปุ๊บก็เนี่ยแหละค่ะแยกย้ายกันหลบหนีไปที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีตำรวจบอกว่าอันนี้ก็คือไม่ได้แบบว่าเป็นมืออาชีพนะเพิ่งฟอร์มวงเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ฟอร์มแก๊งขึ้นมาเพื่อการนี้เพื่อมาก่อเหตุที่ร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะตั้งขึ้นมาเพื่อตบทรัพย์ร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการที่ว่าจ้างแรงงานต่างชาติก็จะมีการแอบอ้างว่าเนี่ยเป็นตำรวจนะขอไปค้นภายในร้านหน่อยไม่ว่าจะมีหรือไม่มีสิ่งของที่ผิดกฎหมายก็จะพยายามรีดไถ่ทรัพย์ให้ได้อยู่ดีนะคะเอาลองฟังเสียงท่านผู้กำกับกันหน่อยค่ะ
อืม
ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆครับถ้าจะใช้แรงงานต่างด้าวในการ ช่วยในการขายของหรือช่วยทำงานก็ขอให้ จดให้ถูกต้องนะครับในการทำงานของตำรวจนะครับจะไม่มีการ เข้าไปในช่วงกลางคืนนะครับเพื่อไปขอตรวจสอบนะครับ ก็ ให้เป็นข้อสังเกตนะครับ
นี่แหละค่ะตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนส่งดำเนินคดีรวมทั้งหมดห้าข้อหาเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือร่วมกันเป็นอั้งยี่และซ่องโจรกันโชคทรัพย์ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานนะคะส่วนนายโกแวนแล้วก็นางสาวบีตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม อืมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เนาะ คุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มาในหลายรูปแบบเลย แต่ว่าอย่างกรณีนี้ตอนแรกเราก็ตั้งข้อสงสัยกันอยู่แล้วว่า
ใช่
โอ้โฮ ทำไมเขามาดูจริงจัง แล้วเหมือนดูมาเจาะจงที่ร้านนี้ตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่ามีความแค้นส่วนตัวกันมา
อืม ใช่ แล้วร้านนี้ก็แบบเป็นร้านใหญ่มีกล้องวงจรปิดจริงๆตัวเองก็น่าจะรู้อยู่นะว่าถ้าถ้าเข้ามาที่ร้านนี้อ่ะก็คือมีหลักฐานแน่นอนก็เลยแบบอาจจะมีปิดบังใบหน้าแต่ถือว่ากล้ามากแต่สุดท้ายก็หนีความผิดไม่พ้นนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ตามจับกุมตัวได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ